Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนอาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ตระกูล iPhone ทั้งหลายก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนา พิมพ์เป็นภาษาไทย พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot เอาไว้ชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง และรายการทีวี Friday Special ทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับ ส่วนรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับ เดี๋ยวจะมีรีลันช่วงตอนเย็นๆวันนี้นะครับ ติดตามดูครับเป็นการรวบรวมไฮไลท์รายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเด็ดๆในรอบปี 2558 ที่ผ่านมาติดตามกันให้ได้นะครับ เย็นนี้นะครับทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคม ดาวเทียม C band จานดำ PSI ช่อง 190 นะครับหรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อช่วงที่แล้วเราคุยกับคุณยศพลแสงนินจาก UOB K เฮียนนะครับมาคาดการตลาดหุ้นบ้านเราในปีหน้าปี 59 PE ประมาณสัก 13.5 เท่า ดัชนีปลายปีน่าจะขึ้นไปแตะแถวแถว 1,525 จุดณปลายปี 2559 นะครับแล้วก็แนะนำหุ้นเด่นเอาไว้ทำการบ้านต่อนะครับหุ้นเด่นที่น่าสนใจที่จะทยอยเก็บสะสมเข้าไปลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น IRPC จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 6.50 บาท บริษัท SVI จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 6.20 บาท โรงพยาบาลกรุงเทพ ราคาเป้าหมาย 25.50 บาท ธนาคารกรุงไทย ราคาเป้าหมาย 21.25 บาท ช.การช่างจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 34 บาท และบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย 630 บาท ไปทำการบ้านดีๆ อีกรอบสองรอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ ทางเลือกในการลงทุน LTF RMF ที่น่าสนใจครับบลจ. CIMB Principal เสนอกองทุนเปิด CIMB Principal Property Income เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ วางแผนการลงทุนเพื่อความสุขและโอกาสสร้างความมั่งคั่งยามเกษียณเน้นลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ทั้งในและต่างประเทศ โดยพิจารณาถึงศักยภาพในการเติบโต และสภาพคล่องเป็นสำคัญ รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วย สอบถามเพิ่มเติม 02 686 9595 02 686 9595 หรือ www.cimbprincipal.co.th นะครับแคมเปญสุดคุ้มแห่งยุคตามคำเรียกร้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับซัสโก้ใจดีๆเติม500ลุ้น5ล้านที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้นะครับกติกาง่ายๆครับเพียงเติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ครบ500บาทรับฟรีคูปองชิงโชค1ใบเขียนชื่อที่อยู่บนคูปองส่งชิงโชครางวัลต่างๆส่งในกล่องรับชิ้นส่วนณสถานีบริการน้ำมันซัสโก้สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับลุ้นรถยนต์ BMW X1 รถกระบะ Toyota Revo รถมอเตอร์ไซค์ Yamaha รุ่นฟีโน่บัตรเติมน้ำมันซัสโก้มูลค่า 2,000 บาทรวมทั้งหมด200กว่ารางวัลรวมมูลค่ากว่า5ล้านบาทตั้งแต่วันนี้จนถึง29กุมภาพันธ์นี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.โดยคุณประนตติราศัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานเลขานุการบริษัทเข้ารับรางวัล1ใน3บริษัทจดทะเบียนของไทยและรางวัล1ใน50บริษัทจดทะเบียนในกลุ่มประเทศอาเซียนรับรางวัลจากนายพอยุน Executive Director Market Conduct Department Monetary Authority ประเทศสิงคโปร์ในการประชุม The ASEAN Capital Market Forum หรือ ACMF นะครับซึ่งมอบรางวัลให้กับบริษัทจดทะเบียนที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากการประเมินตามหลักการกำกับดูแลกิจการ Corporate Governance หรือ CG ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ตามเกณฑ์อาเซียน CG Scorecard โดยพิธีมอบรางวัลจัดขึ้นที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับอาเซียน CG Scorecard เป็นหลักเกณฑ์ในการวัดระดับ CG ของบริษัทจดทะเบียนในอาเซียนซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลจัดทำขึ้นโดย ACMF เพื่อยกระดับมาตรฐาน CG ของบริษัทจดทะเบียนในภูมิภาคอาเซียนให้เป็นที่สนใจของนักลงทุนทั่วโลกนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังครับปตท.สผ.ได้รับการประกาศให้อยู่ใน Climate A-List จากองค์กรเอกชนเพื่อสาธารณประโยชน์ทางด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ Carbon Disclosure Project ซึ่งปตท.สผ.เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จาก113บริษัทที่ได้รับคัดเลือกให้อยู่ใน Climate A-List โดยทุกปีกว่าพันบริษัททั่วโลกสมัครเข้าร่วมการจัดอันดับในครั้งนี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วยกับปตท.สผ.จำกัดมหาชนนะครับศุภาลัยจำกัดมหาชนจัดโปรโมชั่นศุภาลัยบิ๊กโบนัสมอบความสุขและโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับการจองบ้านและคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมโอนนะครับตั้งแต่วันที่1มกราคม58จนถึง31มีนาคม2559เท่านั้นสนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ 020 1720 หรือ www.supalai.com นะครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวไปติดตามดูนะครับเรื่องของการกระตุ้นเตือนให้เราเตรียมตัวเพื่อการเกษียณอย่างมีความสุขแค่เงินออมอย่างเดียวโดยไม่เอาไปลงทุนพอไหมสำหรับเอาไว้ใช้หลังเกษียณนะครับผมเชิญท่านผู้อำนวยการคลัสเตอร์ธุรกิจบริการ SCB Economic Intelligence Center นะครับคุณวิธานเจริญผลให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณวิธานสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่แวะเวียนมาให้ความรู้กับเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ยินดีครับผม
มาอัปเดตกันเรื่องโครงสร้างประชากรผู้สูงอายุของไทยซะหน่อยตอนนี้เนี่ยตัวเลขเนี่ยขยับไปถึงขนาดไหนแล้วครับคุณวิธาน
ครับ ตัวเลขปัจจุบันก็น่าห่วงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีสัดส่วนผู้สูงอายุต่อประชากรรวมเนี่ยที่ประมาณ 10% ฟังดูไม่เยอะ แต่นั่นก็คือประมาณเกือบ7ล้านคนนะครับ ที่น่ากลัวคืออีก 15 ปีข้างหน้าเนี่ยสัดส่วนดังกล่าวจะกลายเป็น 20% นะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมาก สักปี 2030 เนี่ยเราจะเริ่มเห็นสัดส่วนผู้สูงอายุกลายเป็น 20% แล้ว นั่นคือเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มๆแล้วครับ
อีก15ปีข้างหน้าเราจะมีประชากรผู้สูงวัยเพิ่มเป็น2เท่าจากปัจจุบันถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ
นั่นคือปีประมาณ 2030 นะครับจะมีประชากรผู้สูงอายุประมาณ
ใช่เลยครับ
20% ของประชากรทั้งหมดเดินมา10คนเนี่ยจะมีอย่างน้อย2คนนะที่เป็นผู้สูงวัยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
สัดส่วนแบบนี้เนี่ยมันจะอันตรายเหรอครับอันตรายยังไงคุณวิธาน
โหจริงๆพอเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมันมีความท้าทายหลายอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
แต่อย่างที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลผู้สูงอายุเมื่อผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้นเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าโครงสร้างประชากรเราไม่ได้เหมือนเดิมความหมายก็คือว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีบุตรน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลนั่นหมายความว่าต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแหละมันจะต่างจากในอดีตที่ผ่านมาที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีบุตรมีหลานการดูแลเนี่ยยังมาจากบุตรหลานเพิ่มขึ้นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราไม่ค่อยมีลูกกันอัตราการเกิดของคนไทยเนี่ยน้อยลงไปเยอะมากทีเดียว
ครับ เป็นโสดก็เยอะแต่งงานแล้วไม่มีลูกก็แยะใช่ไหมครับ
ดังนั้นเนี่ย ใช่เลยครับนั่นหมายว่าผู้สูงอายุในอนาคตเนี่ยจะไม่มีคนดูแลนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรื่องปัญหาเรื่องรายได้
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสัก 40% ของรายได้ผู้สูงอายุมาจากบุตรหลานเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่มีบุตรหลานพอสูงอายุนั่นหมายว่า 40% ของรายได้นี้เนี่ยจะหายไป ถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้น่ากลัวมากนะครับเพราะว่ารายได้เนี่ยก็ค่อนข้างจำเป็นในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆก็เพิ่มขึ้นมากทีเดียว
ครับคือรายได้ที่จะพึ่งพาจากลูกหลานก็ลูกหลานไม่มีอ่ะจะไปหาใครมาช่วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการพึ่งพาลูกหลานก็จะทำได้น้อยลงหรือว่าทำไม่ได้ถูกต้องไหมครับ
นะครับ ครับผม ถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าผู้สูงอายุในอนาคตเนี่ยจะต้องใช้รายได้หลักๆมาจากเงินออมที่ออมมาตั้งแต่สมัยทำงานถูกต้องไหมครับ
ครับ
แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่เราไปพบมาทีหลังก็คือปรากฏว่าคนทำงานปัจจุบันเนี่ยครับยังไม่ค่อยตระหนักถึงความสำคัญของการออมเท่าไหร่นะครับ เกินกว่าครึ่งนะครับที่ไม่เคยมีการวางแผนทางการเงินเพื่อสำหรับการเกษียณอายุซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหไกลตัวอีกตั้งนานกว่าฉันจะเกษียณ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่เราไปพบมากกว่านั้นอีกก็คือว่าผู้สูงอายุที่มีการวางแผนทางการออมเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มค่อนข้างช้าไปนิดหนึ่งคือไปเริ่มสักตอนเนี่ย40 45ไปแล้ว
เริ่มต้นวางแผนเพื่อการเกษียณอายุ 40-45 เนี่ยยังช้าไปด้วยแหละครับคุณวิธาน
โอ้โหอย่าลืมสิครับว่าถ้าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยนั่นหมายว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยจะมีศักยภาพการโตจำกัดถูกไหมครับเพราะว่าวัยแรงงานเราหายไปด้วย
ครับ
พอวัยแรงงานเราหายไปด้วยเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมันจะค่อยๆน้อยลงเมื่อเศรษฐกิจเราโตช้าผลตอบแทนเวลาเราไปลงทุนในหุ้นในพันธบัตรพวกนี้เนี่ยก็จะมีแนวโน้มโตช้าไปด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปออมช้าๆและผลตอบแทนมันไม่ได้สูงมากเนี่ย
ครับ
จะกลายเป็นว่าเงินออมเราจะไม่พอตอนหลังเกษียณอายุนะครับ
เพราะว่าคุณผู้ฟังอาจจะนึกแย้งอยู่ในใจว่าโอ้โหกว่าจะทำงานกว่าจะซื้อรถกว่าจะซื้อบ้านแล้วก็ลูกเรียนก็ต้องใช้ตังค์กว่าจะเริ่มมาแหมรายได้เริ่มจะมีมากกว่ารายจ่ายก็ประมาณสัก30ปลายๆ40ต้นๆอุตส่าห์จะเริ่มวางแผนทางการเงินเพื่อการเกษียณเนี่ยยังถูกทักว่าช้าเกินไปแต่ว่าเป็นการทักที่มีเหตุมีผลใช่ไหมครับคุณวิธาน
ใช่ครับก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าผลตอบแทนมันค่อนข้างน้อยเนี่ยจริงๆเราควรจะเริ่มออมเร็วขึ้นนิดนึงแต่จริงๆผมเข้าใจนะครับโลกปัจจุบันเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอย่างที่คุณยุทธนาว่ากว่าเราจะตั้งตัวได้ก็อาจจะปาเข้าไป40 42แล้ว
ครับ
นะครับแต่จริงๆเนี่ยพฤติกรรมการออมเนี่ยเราอาจจะเริ่มตั้งแต่เนิ่นๆจะออมได้มากได้น้อยนั่นเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าอยากให้เริ่มทำเป็นประจำตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับตรงนั้นน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่ง
ครับ ผมได้ยินว่าทำงานใหม่ๆใช้เดือนชนเดือนได้ก็เก่งแล้วอ่ะ <laughs> นะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะแบ่งบางส่วนแล้วก็เริ่มต้นวางแผนเกษียณตั้งแต่เริ่มต้นทำงานอันนี้จะดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากอย่างการรณรงค์บางอย่างที่บอกว่าเราควรจะออมก่อนที่จะกินถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเรากินก่อนบางทีเรากินจนหมดเราไม่เหลือออม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีรายได้มาเราควรจะกันส่วนหนึ่งไปออมเลยดีกว่านะครับ
เขาเรียกว่าออมก่อนใช้ใช่ไหม
ใช่ครับออมก่อนใช้เลยครับ
ทุกครั้งที่มีรายได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือไม่ใช่อ่ะต้องมีสัดส่วนการเก็บออมไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไปใช้นี่จะเป็นหลักวิธีคิดที่จะนำไปสู่การเกษียณอย่างมีความสุขได้นะครับทีนี้ผมไปดู
ครับผม
ผลการสำรวจคาดการรายได้หลังเกษียณของผู้บริโภคในกลุ่มวัยกลางคนที่มีอายุระหว่าง 40 ปีถึง 60 ปีที่จะเข้าสู่วัยเกษียณในอีกประมาณ 10 ปี 20 ปีข้างหน้าพบว่าส่วนใหญ่คาดการว่ารายได้จะลดลงไปกว่าเท่าตัวโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้สูงๆกว่า 30,000 บาทขึ้นไปจะคิดอย่างนี้และคาดว่ารายได้จะลดลงอยู่ที่ประมาณ 1-30,000 บาทต่อเดือนสำหรับรายได้ที่ลดลงค่อนข้างมากว่ากันว่าสะท้อนถึงความจำเป็นของผู้บริโภควัยเกษียณที่อาจจะต้องทำงานต่อหรือต้องเตรียมเงินออมให้เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในอนาคตพูดง่ายๆก็คืออาจจะต้องเตรียมเงินให้เยอะมากขึ้นเพื่อรองรับรายได้ที่ลดลงอันนี้คือสิ่งที่ไปวิเคราะห์ไปสำรวจมาด้วยใช่ไหมครับคุณวิธานครับ
ครับ ใช่ครับเป็นหนึ่ง area ที่เราไปสำรวจเลยนะครับก็คือเรามองว่าผู้สูงอายุเองเนี่ยหรือคนทำงานวัยปัจจุบันที่ใกล้ๆเกษียณเนี่ย จริงๆเขาก็มองตัวเองแล้วว่ารายได้เขาจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
ปัญหาก็คือว่าค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเพราะว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่และยิ่งเราอายุมากขึ้นเนี่ยการป่วยก็อาจจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเกิดในระดับที่ค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ของไทยเนี่ยมักจะเป็นโรคเรื้อรังจะต้องเจอหมอบ่อยขึ้น
อืม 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 ครับ
เราจะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะถูกนัดพบเป็นประจำทุกเดือนทุกไตรมาสเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่ ครับ
นะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้นี่แหละที่จะปูดขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างควบคุมยากนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ารายได้เราหายไป
อ่า ครับ
แต่จะมีรายจ่ายที่เราควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นมาอีกส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นความน่ากังวลอีกอย่างหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุในอนาคต
ผมยกตัวอย่างได้ไหมฮะอย่างการเป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยหมอก็ต้องนัดเป็นประจำเลยถูกต้องไหม
นะครับ โอ้โหแทบจะทุกเดือนเลยครับโรคเบาหวานนี่
กิน โอ้ ต้องเจาะเลือดนะต้องไปรับยาเนี่ยเรียกว่าตลอดชีวิตด้วยซ้ำไปนะอันนี้คือตัวอย่างของโรคเรื้อรังนะครับทีนี้ครับเห็นว่ามีการสำรวจในแง่ของเงินออมและก็แนวโน้มการใช้จ่ายในยามเกษียณและพบว่ามีความไม่สอดคล้องต้องกันโดยผู้บริโภคกลุ่มนี้ประมาณ
ครับใช่เลยครับ
40% เห็นว่าจำนวนเงินที่เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 5-10 ล้านหมายถึงเงินก้อนเนี่ยที่จะมีนะวันที่เกษียณเนี่ยประมาณ 40% เห็นว่ามีสัก 5 ล้านถึง 10 ล้านก็น่าจะพอแต่เมื่อสอบถามถึงจำนวนเงินออมที่คาดว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำได้ตามนั้นไหมปรากฏว่าไว้เกษียณกลับพบว่า 65% ของกลุ่มนี้คาดว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเงินออมไม่น่าจะถึง 5 ล้านอันนี้มันสะท้อนอะไรออกมาได้บ้างครับคุณวิธาน
ตรงนี้สะท้อน2เรื่องเลยนะครับเรื่องที่1ก็คือเป็นเรื่องของการที่เงินออมที่เราจะมีจริงๆเนี่ยดูเหมือนจะไม่เพียงพอ
อืม
เรื่องที่2เนี่ยอาจจะลึกกว่านั้นนิดนึงตรงที่ว่าจริงๆแล้วคนทำงานหรือผู้ที่กำลังจะเกษียณอายุเนี่ยนะครับก็รู้ตัวเองอยู่แล้วเหมือนกันว่าเงินที่จะต้องใช้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากผมว่าแต่ละคนเองเนี่ยก็ค่อนข้างรู้ตัวเพราะว่าเขาก็ให้ผลสำรวจมาว่าเขาคิดว่าเงินที่จะพอใช้เนี่ยก็น่าจะอยู่ 5-10 ล้าน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยเงินที่เขาจะมีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึงระดับนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าด้านหนึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เขากำลังมองว่าสิ่งที่เขากำลังมีเนี่ยมันจะไม่พอนะครับนั่นคืออาจจะนำไปสู่การวางแผนที่เร็วขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นตรงนี้ผลสำรวจก็ค่อนข้างบอกเราหลายอย่างนะครับ
อืม อืม ครับ ครับเห็นว่าประมาณ 40% ของกลุ่มนี้มองว่าเงินออมที่จะออมได้จริงๆเนี่ยเอาไว้ใช้หลังเกษียณเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่ถึง10ปีอันนี้มันสะท้อนแนวโน้มความไม่มั่นคงทางการเงินของผู้สูงอายุในอนาคตด้วยใช่ไหมครับคุณวิธาน
ใช่เลยครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเทคโนโลยีการแพทย์เนี่ยเจริญก้าวหน้าไปมาก
อืม
ความหมายก็คือว่าคนเราเนี่ยอายุยาวขึ้นมากถูกไหมครับ
อืม ครับ
เราจะได้ยินเสมอว่าอายุขัยของคนไทยเนี่ยค่อนข้างยืนขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะอยู่หลังเกษียณอีกสัก10ปี
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราอยู่ไปสัก20ปีล่ะครับเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ถ้าเกิดเราวางแผนไว้สำหรับแค่10ปี
อืม เออ ถ้าเราตายก่อนเงินหมดเนี่ยก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเงินหมดก่อนตายอันนี้เราลำบากนะครับ
ครับ ใช่เลยครับ
ครับทีนี้ครับมีการไปสำรวจมาด้วยใช่ไหมครับว่าเรื่องของ ผู้สูงอายุที่ไปสำรวจตรวจสอบมาเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนเป็นยังไงบ้างระหว่างกลุ่มที่มีการวางแผนทางการเงินแล้วกับกลุ่มที่ยังไม่ได้วางแผนทางการเงินตามผลการสำรวจออกมาเป็นยังไงบ้างครับคุณวิธานครับ
จากการสำรวจนะครับเกินครึ่งหนึ่งของผู้ที่ทำงานที่กำลังจะเกษียณอายุเนี่ยยังไม่มีการวางแผนทางการเงินค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีการวางแผนทางการเงินเหมือนกันแต่ว่าเริ่มค่อนข้างช้านะครับไปเริ่มสัก45แล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมมองนะครับจากการศึกษาของเราก็พบว่าผู้สูงอายุในปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยยังค่อนข้างออมเงินในธนาคารค่อนข้างเยอะ
ส่วนใหญ่จะฝากเงินไว้กับแบงก์เป็นส่วนใหญ่
นะครับ ใช่ครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมองไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยด้วยผลตอบแทนที่มันค่อนข้างลดลงประกอบกับอายุขัยของเราที่มันยาวขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราอาจจะต้องยอมเสี่ยงมากขึ้นหมายความว่าเราอาจจะต้องเลือกสินทรัพย์ทางการเงินที่จะลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นมาหน่อยนั่นหมายความว่าเราอาจจะออมเงินในธนาคารอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้ว
ครับ
เราอาจจะต้องหาอะไรที่ผลตอบแทนสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ
การออมเงินการเก็บเงินเอาไว้ในธนาคารเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วดังนั้นเนี่ยผู้สูงวัยหรือผู้เตรียมตัวอาจจำเป็นต้องยอมรับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นโดยต้องมีการเอาเงินออมเนี่ยไปกระจายลงทุนอย่างนั้นใช่ไหมครับ keyword อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณวิธาน
ใช่ครับ แนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับอย่างที่เราวิเคราะห์ออกมาเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นเพื่อที่จะรองรับอายุของคนเราที่มันยืนยาวขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องยอมเสี่ยงมากขึ้นเพื่อหาผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นนั่นหมายความว่าเราไม่ควรเก็บเงินไว้ในธนาคารอย่างเดียวเพราะว่าแค่อัตราดอกเบี้ยที่เราได้ต่อปีเนี่ยนะครับเผลอๆอาจจะยังไม่ทันอัตราเงินเฟ้อด้วยซ้ำนะครับ
ครับ แล้วเรื่องการทำประกันชีวิตล่ะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นไหมสำหรับการเตรียมตัวเพื่อเกษียณอย่างมีความสุขนะครับคุณวิธาน
จริงๆ ถ้าเรามองผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตเนี่ยนะครับทางวิชาการเนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ทางการเงินที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าประกันชีวิตเองเนี่ยก็มีลักษณะพิเศษนั่นคือประกันความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นและอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าอนาคตเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักๆที่มันจะโผล่ขึ้นมาเยอะก็คือเรื่องของด้านสุขภาพด้านการรักษาพยาบาล
ครับ
นะครับที่สำคัญคือเราไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองหาสินทรัพย์ทางการเงินในรูปแบบประกันชีวิตก็เป็นเสมือนการประกันความเสี่ยงระดับหนึ่งว่าเราจะมีเงินก้อนหนึ่งสำหรับใช้จ่ายในส่วนนี้ทางเราก็จะมองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะหาอะไรที่มันมั่นคงสักระดับหนึ่งมารองรับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยในอนาคตก็ได้นะครับ
ครับแต่ที่เป็นข่าวก็คือว่าไม่ใช่ Product ประกันไม่ดีนะแต่ว่าในการนำเสนอในการโฆษณาหรือว่าการสร้างความเข้าใจระหว่างตัว Product กับตัวผู้ซื้อเนี่ยมันยังมีรอยโหว่อยู่ใช่ไหมอันนี้มันทำให้ผู้ที่จะซื้อประกันแม้ว่าผลิตภัณฑ์จะดีเนี่ยก็ต้องตรวจสอบเงื่อนไข รายละเอียดให้ดีซะก่อนด้วยใช่ไหมคุณวิธาน
โอ้ตรงนี้เห็นด้วยมากๆเลยครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่จริงๆไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
Product ประกันนะครับ
อืม
เรามองว่าไม่ว่าเราจะซื้ออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราควรจะศึกษาเงื่อนไขต่างๆให้ดี
อืม
นะครับอาจจะสร้างนิสัยเรื่องการอ่านสัญญาให้ละเอียดมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างสำคัญอย่างที่เป็นข่าวอย่างที่คุณยุทธนาว่านะครับ
อืม
มันก็ค่อนข้างน่ากลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็ขึ้นอยู่กับตัวเราพอสมควรที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะซื้อเนี่ยให้ละเอียดถี่ถ้วนเราอาจจะไปเชื่อฟังคนอื่นพูดเนี่ยไม่ได้มาก
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเงินเรา
อืม
ก็ต้องศึกษาของเราให้ดีเพราะว่าผลที่ตามมาเนี่ยส่วนใหญ่มันอาจจะตกกับเราซะมากนะครับก็อยากให้ศึกษาให้ดีแม้ว่าตัว Product ประกันเนี่ยทางเรามองว่าจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
Product ที่ดีนะครับ
ครับ เอาละครับอยากจะนำเสนอทางออกอยากจะย้ำเตือนอย่างไรสำหรับคนฟังที่อยู่ในวัย40บวกลบนะครับแม้อาจจะมองว่าช้าไปสักนิดนึงแต่ว่ายังไม่น่าจะสายเกินไปเชิญครับคุณวิธานครับ
อ๋อครับก็40กว่าจริงๆก็ยังไม่สายเกินไปนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้แหละครับเริ่มต้นวันนี้เลยเราจะต้องวางแผนเกษียณอายุซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีหลายทางมากนะครับเราอาจจะวางแผนเองหรือจริงๆเนี่ยก็จะมีหลายหน่วยงานที่มีบริการเรื่องการวางแผนทางการเงินให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากคือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็การทำเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพออย่าลืมเราต้องกระจายความเสี่ยงด้านการลงทุนแล้วก็หาผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเราอายุเพิ่มขึ้นเราอายุยาวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมรับตรงนี้ดีๆนะครับ
ต้องเตรียมตัวให้ดีต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆไม่มีอะไรช้าเกินไปไม่มีอะไรสายเกินไปแต่จะดีมากถ้าเริ่มต้นวางแผนกันตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วก็วางแผนอย่างเป็นรูปเป็นร่างจริงจังตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะนำไปสู่การมีชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขได้นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณวิธานครับ
ครับผม ครับผมยินดีมากครับคุณยุทธนาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณวิธานเจริญผลผู้อำนวยการคลัสเตอร์ธุรกิจบริการ SCB Economic Intelligence Center จากทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับให้เกียรติมาคุยและมาให้ความรู้กับเรานะครับมาสะกิดเตือนครับว่าแค่เงินออมอย่างเดียวมันพอไหมสำหรับการเก็บไว้ใช้ยามเกษียณไม่พอนะครับต้องเอาไปจัดพอร์ตการลงทุนด้วยนะครับจึงจะเพียงพอเอาไว้ใช้เพื่อทำให้เรามีชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขแล้วครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน